สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการปั้นเงินให้ทำงานกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเฮ้ยเราจะมาปั้นเงินกันยังไงนะครับ กับผมเดีย ideatrade ครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ยค่ะ วันนี้ก็จะเป็น EP พิเศษใช่ไหมคะ ที่เป็นเรื่องของ Lady Invest ค่ะ ที่เกี่ยวกับ ETF เดี๋ยวเราจะมาฟังกันว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ
สวัสดีครับเอ็ดครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับ
ตะกี้น้องอุ้ยพูดไปแล้วว่าเราจะมาคุยกันเรื่อง ETF หัวข้อวันนี้ก็คือปั้นเงินล้านด้วย ETF ดีกว่าจะได้เป็นปั้นเงินให้ทำงานนี้ก็ปั้นเงินล้านด้วย
ค่ะ
ETF คำถามแรกก่อน ETF คืออะไรวะ
ETF
ETF มันคืออะไรถูกไหมคนแบบหุ้นก็ได้ยินละ
นั่นน่ะสิ
กองทุนทองคำ Forex
คุณกู้
Forex 3D แชร์ลูกโซ่ เอ๊ะ E นี่ ETF มันคืออะไร
อืม
จำง่ายๆ ETF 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 ชื่อเนี้ยย่อมาจาก Exchange Traded Fund มันคือเปรียบเสมือนกองทุน กองทุนกับ ETF ต่างกันยังไงล่ะ จุดเด่นเลยคือกองทุนซื้อขายได้แค่สิ้นวันเท่านั้น หมายความว่า
อืม
ระหว่างวันซื้อได้ เอาเงินฝากเข้าไปได้
ค่ะ
แต่ราคาจะไปรู้สิ้นวัน
อืม
หรือดีไม่ดีจะดีเลย์ไป4วันที่เขาเรียกว่ากองทุนนี้ T บวก 4 T บวก 5
อ๋อ
หมายความว่าซื้อวันนี้ราคาที่ซื้ออีก4วันรู้นะ
อืม
ขายวันนี้อีก4วันรู้นะว่าราขายราคาไหน เงินก็อีกนานนะกว่าจะได้ เงินก็อีก 2-3 วันไอ้กว่าที่มันจะรู้ว่าราคาไหน ก็เถิบอีกเป็นอีกเกือบวีคนึงอะวีคนึงนี่คือนับวันทำการนะ
อืม
ก็คือถ้าเกิดนับ calendar day ทั้งหมดจริงๆก็คือ2วีคเลยนะ เห็นไหมกองทุนมันมีจุดอ่อนตรงนี้ มันก็เลยเป็นเรียกว่าเป็นเกิดคำว่า ETF Exchange Traded Fund ก็คือ
อืม
Exchange มา Traded Fund ก็คือเอามันมาเทรดได้ด้วย เอากองทุนเนี่ยมาเทรดได้ด้วย เฮ้ย ทำไมมันถึงเทรดได้ล่ะ ก็คือมันสามารถซื้อขายระหว่างวันได้เลย
เหมือนหุ้นเลยใช่ไหมคะ
เหมือนหุ้นเลย กองทุนธรรมดาไม่สามารถซื้อขายระหว่างวันได้
อืม
ETF สามารถซื้อขายระหว่างวันได้ แล้ว ETF เนี่ย เป็นเรียกว่าเป็นเพื่อนกับกองทุนแหละ แต่เป็นคู่แข่งกัน แข่งทุกอย่างตะกี้แข่งกันเรื่องการซื้อขาย
ใช่ใช่
แข่งที่สอง แข่งที่สองเลยนะ ค่าธรรมเนียม
อ๋ออย่าบอกว่าถูกกว่า
ทุกอย่างเหมือนกัน กองทุนเรียกว่าลงทุนใน S&P 500 เหมือนกันลงทุนในทองคำเหมือนกันเอาแบบนี้นะทุกอย่างเปรียบเสมือนเหมือนกัน แต่ ETF จะถูกกว่าเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเปิดของจริงให้ดูเวลาเราทำรายการนี้เราอยากสอนนักลงทุนก็คือเราอยากสอนแบบ101ให้นักลงทุนแบบเฮ้ย เริ่มต้นเลยนะครับที่ให้นักลงทุนดูก็คือเว็บตลาดหลักทรัพย์นี่ search ได้เลย ETF ไทยสมมติ search คำว่า ETF ไทยหลอกลวงหรือเปล่า นะครับ ETF ไทย search Google นะครับนี่เขาบอกว่าเปิดรายชื่อ ETF ที่น่าสนใจเห็นไหมเป็นเว็บไซต์ภาพรวม
ค่ะ
ETF ตลาดหลักทรัพย์ที่มาแอบกดเมื่อกี้แล้วนะครับ
<chuckles>
เห็นไหมเราต้อง โอเคอันนี้คือ ETF ของเราเห็นไหมภาพอันนี้คือเข้าไปดูที่ URL ก่อนนี่ตรงนี้เป็น set.or.th เสมอเป็น set.
อืม
อื่นไม่ได้หลอกลวงนะครับต้องเป็น set.or.th .or.th เนี่ยค่อนข้างเซฟมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นองค์กรแล้วไม่เหมือน .com .com ใครๆก็จดได้นะครับ โอเคต่อมา 5อันดับสูงสุดมีอะไรบ้างมี GLD เฮ้ยมันอะไรวะ VM SCI S I ไทยงง T Deck BS อ๋อ B Set 100 U B O T เนี่ยเห็นไหมเสมือนคนไม่ค่อยรู้เรื่องทำเป็นไม่รู้เรื่องจริงด้วยนะ
อืม
สมมติอยากรู้อะไรเราก็คลิกขวาก็ได้แล้วก็กดเปิดแท็บใหม่ขึ้นมา
อืม
GLD อ๋อ KTAM เห็นไหมมันคือ KTAM นั่นมันคือของกรุงไทยเป็นกองทุนเปิด KTAM เห็นไหมแค่คำชื่อก็คือเป็นกองทุนเปิด KTAM Go ETF Tracker แปลว่าอะไรถ้าพูดง่ายๆไม่ต้องก็คือกองทุนของกรุงไทยนี่แหละนะครับที่ลงทุนในทองเนาะ มาดูข้อมูลหลักทรัพย์หน่อย
ค่ะ
นี่อันนี้ของกรุงไทยใช่ลงทุนในอะไรกองทุนใช้กลยุทธ์เชิงรับเน้นลงทุนใน S&P เอ้ย Go กองของ Go นะของทองนะเห็นไหมเป็นของทองโอเคไหมครับ ประมาณนี้เลยเห็นไหมทุกอย่างมัน มีข้อมูลหมด มาดูที่ค่าธรรมเนียมคิดยังไงมีบอกไหมเอ่ย ไหนสิทธิประโยชน์ ปกติต้องมีบอกนะว่าค่าธรรมเนียมคิดยังไงผู้ถือหุ้น อันนี้ผู้ถือหุ้นน่าจะ ไม่มีบอกนะครับเพราะว่าFund Fact Sheet หน่อยดูกดที่ Fund Fact Sheet นะครับ มีไหมมีข้อมูลบอกไหมว่า ควรต้องบอกนะว่าค่าธรรมเนียม
เท่าไหร่
ใช่ๆควรจะต้องบอกว่าค่าธรรมเนียม คิดยังไง นะครับ อยู่ตรงไหนนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดประมาณนี้ค่าต่ำสุดปึ๊บปึ๊บไม่มีบอกราคา IPO นี่ค่าธรรมเนียมรวม 0.82%
อืม 0.8
ไม่ถึง 1% 0.82 นะครับ ต่อปีนะต่อปีนะครับทีนี้เราไปลองดูกองทุนกองทุนทั่วไปที่กองทุนลงทุน search อย่างเงี้ยลงทุนในทองนะ search แบบง่ายๆเราจะแบบนี่รวมครบจบกองทุนทองคำสมมุตินี่ของ Finnomena โปรโมทให้เขาอีกนะครับนี่เห็นไหมก็จะมีกองทุนเยอะแยะเลยโอเคไหมจิ้มมาสักอันนึงกองทุนชนิดสะสมมูลค่าจ่ายเงินปันผลเอาแบบเอาสะสมแล้วกันฟึบฟึบฟึบวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ10 20
19
โอ้10
เออ20ค่ะ
เอาเดือน11แล้วกันนะขี้เกียจนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แถวๆนี้แถวๆนี้แล้วกัน <laughs> โอเคอ๋อนี่ KT Go เหมือนกันอันนี้ตัวอย่างที่ดีตัวอย่างที่ดีนะครับKT Go เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันคือ KTAM เหมือนกันเลยเรียกว่ากองทุนเดียวกันก็คือของกรุงไทยเหมือนกัน
ของไทยอืม
ลงทุนทองเหมือนกันเรียกว่ามาดูในมีพอร์ตการลงทุนชื่อนี้ไหมมันชื่ออะไรมันไม่มีบอกเป็น S&P Gold Touch อันเดียวกันเลยไหมเนี่ย
อืมเหมือน
เมื่อกี้อยู่ไหนนะเมื่อกี้ตรงนี้ข้อมูลเห็นไหม Gold Touch เหมือนกันเห็นไหมเรียบร้อยนะครับ S&P Gold Touch เนี่ยชื่อเต็มๆเลย S&P Gold Touch นะครับเห็นไหมเป๊ะมาลุ้นจะหน้าแหกไหมค่าธรรมเนียมเก็บจริงเนี่ยม
ค่าธรรมเนียมต้องแพงกว่าหรือเปล่า
ี ค่าธรรมเนียมต้องแพงกว่าเนี่ยค่านี่ไงค่าธรรมเนียมการจัดการทุกอย่าง management fee เท่าไหร่เก็บจริง 1.07% ค่าธรรมเนียมรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด
อืม
1.4% ตึงๆเห็นไหมเห็นชัดไหมเปิด2แท็บเปิดข้างๆกันให้เห็นชัดๆแล้วเราก็จะถูกเขาตีแล้วนะ
<chuckles>
ถูกเขาตีเขาอยู่ดีๆกูขายกองทุนธรรมดาไม่ออกแล้วนะเดียอย่างนี้เลย
ก็พี่เดียทำหน้าที่เลือก
นี่ค่าธรรมเนียม
product ไง
เห็นยังครับชื่อค่าธรรมเนียมรวมชัดเจนไหมรวมอ่ะรวม
อืมรวมทุกอย่างแล้ว
0 จุดเท่าไหร่ 8อันนี้ 1.4 ห่างกัน 0.6 ถามว่าเยอะไหมก็ล้านหนึ่งเท่าไหร่นะล้านหนึ่งเนี่ยคูณ
0.6
0.6 0.06 เอ้ย 0.6 เลยเนาะ 0.6% หาร100
ใช่ค่ะ
6,000 ล้านละ 6,000
อืม
ลงทุน10ล้านก็เงินหายไปเรื่อยๆทุกปีเดือนปีละ
ก็
60,000
ก็เยอะนะ
เยอะไหม
เยอะนะ <chuckles>
อันนี้ไม่พูดถึงเรื่องผลตอบแทนเลยไม่พูดถึงเรื่องอะไรพูดถึงเรื่องแค่
แค่ค่าธรรมเนียม
ส่วนต่างแค่ค่าส่วนต่างอย่างเดียว โอเคไหม
อืม
และอย่าลืมว่าไอ้อันเนี้ยไอ้ฝั่งขวานี่เดี๋ยวมาดูว่า พี่จะบอกว่าวิธีการดูนี่ ผลเรียกว่า มันจะมีรายละเอียดมันจะมีรายละเอียดไหมว่า ว่าภาพรวมว่ากองทุนนี้ต้องเป็น T บวกอะไร Fact sheet fact sheet ไหนมี fact sheet มีหนังสือชี้ชวน เปิดหนังสือชี้ชวน อยากให้นะอยากให้เห็นเวลาเราซื้อกองทุนเราต้องดูพวกนี้ด้วย fact sheet คือสิ่งที่ต้องดูนะครับ ว่า
อืม
ว่ายังไงนี่ T บวก3นี่เห็นไหม
อืม
ก็คือซื้อวันนี้
ก็คือไปอีก3 วัน
อีก 3วันรู้ราคา กว่าจะขายเนี่ยเขาบอกว่าขายปุ๊บจะได้รับเงินคืนอีก3วันนะครับ
อืม
ประมาณนี้ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ทุกอย่างที่พูดไปเมื่อกี้คือเรื่องจริง ก็คือแปลว่าที่ตัว ETF เนี่ยซื้อขายระหว่าง เมื่อกี้ชื่ออะไรนะชื่อ
เคแทนก็เลย
G อ๋อ GLD ต้องเป็น GLD ใช่ไหม GLD นี่ ซื้อขายระหว่างวันได้เลยตอนนี้ บนกระดาน นี่อันนี้คือกระดานของตัว Go
ค่ะ
สามารถซื้อขายได้ real time นี่ ซื้อขายได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นได้เงินเลย เห็นไหม รู้ราคาอีก2วันเอาเงินออกได้จาก cash balance ถ้ายังไม่อยากเอาเงินออกไปซื้อหุ้นตัวอื่นไปซื้อ ETF ตัวอื่นได้ แต่ถ้าเกิดจะมาผ่านตัวนี้จะมาผ่านไอตัว
อืม
กองทุน
กอง
อีก3วันได้ตังค์ แล้วจะเอาเงินไปซื้อกองอื่นมันผ่านไปแล้ว ไม่ work แล้ว ประมาณนี้ แล้วที่สำคัญ
อืม
ข้อหัวใจสุดท้ายเลยข้อที่3เมื่อกี้ข้อที่1คือเรื่องของ ไม่สามารถซื้อขายแบบ real time ได้ข้อที่2 คือ
ใช่ค่ะ ค่าธรรมเนียม
ค่าธรรมเนียมแพงกว่า ข้อที่3ตายเรียกว่าตาย ตายเลยฆ่าทิ้งเลย3ข้อปุ๊บคุณฆ่ากูแน่ ข้อที่3คืออะไร
อืม
คืออะไรน้องเอส
ต้องถาม ผู้สอบกองทุนมาแล้ว <chuckles>
คืออะไรเอาให้ตายอ่ะ <chuckles> ฆ่ากองทุนให้ตายคืออะไร
อืม อืม ไม่ทันอะเดี๋ยวก่อนนะต้องตัวช่วยแล้วล่ะ
<chuckles>
ก็คือ
อย่าบอกว่าผลตอบแทน
เวลาเราขายกองทุน ผลตอบแทนถูกต้องเสียภาษี
โอเค
อ๋อ จบเลย <chuckles>
ถูกไหมแต่ถ้าเป็น ETF ซื้อขายในตลาดไหนครับตลาดหุ้นได้ข้อยกเว้นเรื่องของการเสียภาษี
อา
เอา3ข้อไปนี้ไปปุ๊บกองทุนตาย
<chuckles> <chuckles>
โอเคไหม เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็น Apple to Apple อันเดียวกันอันเดียวกันเป๊ะๆ 100% ลงทุนในอะไรครับ
ETF
ETF เลิกกองทุนเลิก โอเคไหม ทีนี้แต่อย่าลืม คนออก ETF ก็คือใคร ก็คือ
ก็คือหลักทรัพย์
บริษัทกองทุน
โอเค
ไม่ บริษัทมันก็เลยออก ETF ไม่เยอะ
อ๋อที่ไทยมี ETF อยู่แค่10กว่าตัว
ใช่มีอยู่แค่เนี้ยมีอยู่ไม่เยอะเพราะออกมาปุ๊บเดี๋ยวคนไปลงทุนใน ETF หมดไง
อา
ทีนี้ มีอยู่แค่นี้นะเห็นไหมมันก็จะมี UOBT เฮ้ย UBT คืออะไรก็มากดดูได้ อ๋อลงทุนใน Robotic Artificial Intelligence เอ้ยอะไรที่มันเป็น High Tech High Tech แล้วตอนเนี้ย มันไม่ใช่แค่มีในเรื่องของ ETF อย่างเดียวแล้วตอนนี้ไม่ได้ดูในหน้า
ค่ะ
ETF อย่างเดียวแล้ว มันแอบไปอยู่ตรงนี้มันยากนิดนึงนะครับตลาดหลักทรัพย์ยากนิดนึง มันแอบไปอยู่ใน DR ด้วย ใน DR เนี่ยตะกี้เรารู้แล้วจริงๆหัวข้อ ETF เนี่ยมันคืออะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบ Index ก็ได้หรืออะไรเอามามัดรวมกันออกเป็น ETF ก็ได้
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วอยากจะแวะมาเชียร์อันนี้ อันนี้ก็คือ DR จริงๆ DR กับ ETF เนี่ย เป็นคำชื่อคล้ายๆกันเลย DR คือเป็นการลงทุนในหุ้นต่างประเทศแต่ก็เหมือนจริงๆมันสามารถ
อืม
เทียบเคียงกับ ETF ได้อย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่นเอาง่ายๆนะถ้าเกิดเอาแบบเทียบเคียงกันแบบเหมือนกับเมื่อกี้เลยหรือว่าเหมือนกับตัว ของเนี่ยของ UOBT เนี่ยก็คือเรื่องของ Exchange ไอเรื่องของตัว ลงทุนใน Smart Robotics อะไรต่างๆนานาก็เหมือนเนี่ย CN Tech 01
อืม
อันนี้ของเวียดนาม E1VFF 300เนี่ยอันนี้คือของเวียดนามเหมือนกันชื่ออ่านยากๆ E1VFVN 30 01นะครับGo 19อันนี้ก็มีเห็นไหมอันนี้คือ Go 19คำถามคือพี่อันนี้เป็นคำถามที่ยากเลย ตอบไม่ได้ด้วยนะครับว่าเฮ้ย ระหว่าง GLD กับ Go 19เนี่ยมันต่างกันยังไง เนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่าข้อมูลลงทุนในอะไรลงทุนในSPDR Gold Share กับ Gold Trust เหมือนกันนะ
ใช่
ทีนี้ เหมือนกันเลยลงทุนทุกอย่างเหมือนกัน สินค้าเดียวกันสิ่งที่ต้องดูคือเรื่องของค่าธรรมเนียมแหละอันนี้เขาไม่ได้บอกเนาะว่าค่าธรรมเนียมเท่าไหร่มีบอกไหมเอ่ย ไม่ได้มีบอกอันนี้เป็นหน้าราคามีบอกไหมน่าอยู่แต่ข้างล่างเหรอ ตึ๊ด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 อันนี้อาจจะยังออกมายังไม่ครบปีก็เลยยังไม่ได้บอกนะครับ ดูข้อมูลเชิงลึกหน่อยสิดูในอ๋อตะกี้ต้องไปกดใน Fund Fact Sheet ใช่ไหม ราคาตึ๊ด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 ไม่มีบอก ราคาอ้างอิง
เออทำไมถึงไม่มีนะ
อ๋อราคาอ้างอิงเขาบอกให้ดูที่เว็บนี้ได้เลยนะครับโอเคแล้วก็ดูข้อมูลเชิงลึกหน่อยดูซิกดตรงนี้ เอาของหยวนต้านะเป็นของหยวนต้านะครับแล้วก็ สิทธิประโยชน์ Fact sheet อยู่ไหนช่วยพี่หาหน่อย จะมีไหม
Fact sheet
แต่พี่อยากให้เห็นไอ้นี่ไงค่าธรรมเนียมว่าเท่าไหร่ ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ 0.4 ประมาณนั้นเห็นไหม 0.4 ก็ถูกกว่า
อืม
นะครับ ก็ อย่างที่บอกว่าเฮ้ยเห็นชัดแล้วว่าตอนนี้เฮ้ยตัวโก19ก็มีคนมาเทรดเยอะขึ้นประมาณนี้นะครับ
0.4%
เพราะฉะนั้นแล้ว
ครับ
DR ก็มีอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับตัว ETF ก็สามารถลงทุนได้เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากลงทุนในหุ้นต่างประเทศแล้วประหยัดภาษีไม่ต้องเทรดบ่อยใช้คำว่าลงทุนนะคือซื้อไปสักครึ่งเดือนครึ่งปีปีนึงถือนานๆเหมาะเลยเหมาะตัว DR เหมาะ ใช้คำว่าอยากจะบอกว่า ถ้าไม่ใช่ว่ารวยมากรวยมากคือกลุ่ม elite ที่แบบรวยมากๆเลยที่แบบไปสามารถไปตั้งกองทุนได้ทำนั่นทำนี้ได้ พี่กล้าพูดว่า ไอตัว DR เหมาะที่สุดสำหรับนักลงทุนทั่วไป
ค่ะ
ไม่ต้องบินไปต่างประเทศไม่ต้องไปเปิดบัญชีไม่ต้องยื่นอะไรไม่ต้องเสียภาษีสุดท้ายเลยคือไม่ต้องเสียภาษีแล้วทำทุกอย่างแบบถูกกฎหมาย เวลาไปว่าใครว่าทำผิดกฎหมายจะได้พูดได้เต็มปาก
อืม
เห็นไหม
อันนี้ผมเสริมเพิ่มเติมมาแล้วครับ
ยังไงครับ
อย่าง ของตัว DR ตอนนี้มันที่เราเทรดต่างประเทศแล้วมันกำลัง grow ก็คือ
ค่ะ
ดัชนี S&P 500ใช่ไหมครับ อันเนี้ยมันจะมี บริษัทนักลงทุนแบบที่ ของ S&P 500 มี Apple Microsoft Nvidia Starbucks Netflix Berkshire Hathaway อะไรพวกนี้ครับแล้วล่าสุดเนี่ยครับตัว DR ล่าสุดรู้ไหมครับว่าคือตัวไหน
ตัวไหนครับ
เพิ่งออกมาประมาณ ไม่ถึง1เดือนเนี่ยคือ22ตุลาเนี่ยก็คือประมาณวันนี้ 20ประมาณเดือนก็คือ
ครับ
S&P 500
501
อ่า
50001ก็คือ S&P 500ครับแต่01เนี่ยคือออกโดย
ใช่
ของบัวหลวงครับก็คือเราสามารถซื้อขายได้เหมือนกันอันนี้คือตัวล่าสุดเลย ใช่ก็คือเพื่อนๆก็สามารถ
อืม
ซื้อได้เลยครับใช่ก็จะได้เหมือนถือหุ้นBerkshire Hathaway Nvidia Apple Microsoft Starbucks ได้เหมือนกันเลยครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพราะว่าคนที่แบบ อยากลงทุนกระจายการลงทุนไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะครับก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกที่ดี
อันนี้คือ S&P 500เราลองมาดูกราฟ S&P 500 กันหน่อยว่าในยาวๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้ดู ยาวๆ S&P 500
ถ้าในอาจารย์นี้ผมเสริมที่เรียกไปก่อนเลยแล้วกันนะว่าผลตอบแทนของ S&P 500 เนี่ย เฉลี่ยรวมกันเนี่ยในรอบ 30 ปีก็คือ 10.8% ก็คือข้อมูลนั้นคือ 2536 ถึง 2566 ครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกราฟที่เรียนต่อ
อันนี้ S&P 500 นะครับก็เอาไว้ดูว่าเฮ้ยเราจะลงทุนไหมตอนนี้มันจะดอยไหมเหมือนกับตรงเนี้ยเฮ้ยตรงนี้มันจะสูงแล้วไหมเฮ้ยมันจะลงมาข้างล่างหรือเปล่ามันจะปรับฐานไหมหรือมันจะขึ้นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ลองไปไล่ดูได้ครับว่าในเว็บของ S&P เนี่ยในเว็บของ DR เนี่ย มีเยอะเลยนะครับมีเยอะ นะครับ ตอนนี้หลักๆที่เห็นแข่งกันอยู่ก็จะเป็นของกรุงไทยกับหยวนต้าแข่งกันออกมากเลย
อืม
นะครับ กรุงไทยน่าจะออกเป็นแบบรายตัวเนาะเนี่ยกรุงไทยน่าจะเน้นรายตัวแล้วก็01น่าจะเป็นเน้นเป็น index 19เน้นเป็น index อะไรเงี้ยนะครับ ก็มีหุ้นรายตัวบ้าง Honda อย่างเงี้ย จากที่พี่ชอบมี Hermes ไหม Hermes น้องอุ้ยหุ้น Hermes ตอนนี้
LVMH เหรออ๋อมี Hermes ด้วยใช่
Hermes เลยนะครับคือแต่ตอนนี้เหมือนกับหลายคนก็บอกว่าตอนนี้หุ้นเกี่ยวกับ Luxury Brand เหมือนกับโดนผลกระทบเนาะ
อืม
Nintendo หรือจะเป็นเนี่ยหุ้นจีนก็มีนะเป็นหุ้นจีนที่แบบ
CN
BYD ไปตู้บาบา
มี
เสี่ยวมี่ก็มีนะเสี่ยวมี่อยู่ข้างล่างๆนี่เสี่ยวมี่
อืม
นะครับ
พี่เดียแล้วตัว DRX แบบพวก Tesla พวกอะไรพวกนั้นเขาจะกลับมาเป็น DR ไหมคะ
กลับครับกลับปีหน้าปี 6 68กลับมาแล้วเลิกแล้วเลิก
อ๋อ
DR เลิกแล้วเลิก DRX แล้วไม่เอาแล้วเอามาเป็น DR ดีกว่า นะเนี่ยตอนนี้ DRX มี Pepsi มีจริงๆลงทุนใน Berkshire โดยตรงก็ได้นะน้อง S เนี่ย Berkshire ก็มีนะเนี่ย Berkshire Hathaway เนี่ยนะครับอันนี้ก็แบบสมมติเรามาดูกราฟหน่อย Berkshire ปึ๊บ ไม่ค่อยไปไหนนะครับลองไปดู Berkshire ที่แบบหุ้นแม่หน่อย Berkshire Hathaway นะครับ เป็นแบบ stock ดูซิแล้วอยู่ที่เอาอยู่ที่อเมริกามัน คลาสอ่ะดูอันนี้ก่อนแล้วกัน Berkshire Hathaway เนี่ยมันก็จะแบบ นี่ยาวๆหูขึ้นแบบ ฟืด นะยาวๆจะขึ้นได้แบบนี้หรือเปล่านี่ตั้งแต่ปีละ2011นะครับนี่2011นะ10 กว่าปีแล้ว
อืม
อืม
Berkshire Hathaway นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี้ยก็เอาไปดูได้ทำการบ้านเพิ่มเติมได้สำหรับตัว ที่เรียกว่า ETF Pepsi Visa Google AMD ใครมาลุ้นว่า AMD จะเป็นเหมือน Nvidia ไหม ก็ลองลุ้นดูได้สมมติ AMD เราแบบ คิดว่าตอนนี้ Nvidia มันสูงแล้ว แบบเฮ้ย AMD แบบเฮ้ยตอนนี้มันจะเป็น
ใช่ค่ะ
Nvidia 2ไหม หรือจะลงใน Nvidia หลักๆเลยก็ได้เห็นไหมมีแบบมี Nvidia 80 ก็มีนะครับนี่ Nvidia นี่โอ้โหเป็นไงขึ้นแล้วไม่หยุดขึ้นแล้วขึ้นอีกแบบ
อืม
ทะลุโลก ถ้าใครอยากลงทุนใน Nvidia ก็สามารถลงทุนใน Nvidia 80 ได้เช่นกันนี่เป็นไง จากปี 23 มาตอนนี้ นี่ 23 นะ 23 คือปีที่แล้วนะ ก็ปีกว่าไหม
ใช่ค่ะปีกว่า
ปีกว่า รวยขึ้นกี่เด้งดีเนี่ยจาก7บาทมา24บาทก็
เยอะนะ
3เด้งกว่า3เด้ง
3 เดือน ครับ
แล้วอ่ะก็ต้องคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไหมก็ต้องคุยกับตัวเองถามตัวเองว่าเฮ้ย มันจะเป็นอย่างนี้ไหม นะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะ โอเคอ่ะ มีวันนี้เคลียร์เรื่องของ ETF ไหมครับคุณอุ้ยครับ
ชัดเลยค่ะ
สรุปแล้วจะ
ชัดเจนว่าแบบว่ามีความแตกต่างยังไง
ลงทุนใน ETF หรือจะลงทุนในกองทุนครับ
ETF ค่ะ <chuckles>
50 เหมือนกัน
หรืออาจจะอยาก กระจายความเสี่ยงไปลงทุนทั้งสองอย่างก็ได้เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่
โอเคอ่ะดีครับน้องเอสมีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมครับ
ก็จริงๆ ก็สรุปข้อแตกต่างระหว่าง ETF กับกองทุนสั้นๆแล้วกันก็คืออย่าง ETF เนี่ยเราก็จะ ใช้ช่วงเวลาซื้อขายของตลาดหลักทรัพย์หรือตลาดหุ้นนั่นเอง แล้วก็ราคาซื้อขายจริงๆก็คือราคาตลาดในเรียลไทม์แต่ถ้าเป็นกองทุนเนี่ยมันต้องเป็นสิ้นวันทำการ แล้วก็ตัว ETF เนี่ยขั้นต่ำในการซื้อขายคือ100หน่วยแต่ถ้าเป็นกองทุนรวมเนี่ยขั้นต่ำจะ 5,000 บาท แล้วก็ ETF T+2 ถ้าเป็นกองทุนรวมก็เป็น T+4 ครับประมาณนี้
ค่ะ
ครับก็ได้ครบถ้วนนะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปโอเคงั้นวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่วนใครจะติดต่อสอบถามก็สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยครับ